ชาอูหลงน้อง
ชาอูหลง
ชาอูหลงอะไร
ชาอูหลง
หล่ออย่างนี้ชาอูหลง
ชาชาชาอูหนูไม่ใช่ชาอูหลง อร่อยเลยครับผม
โอ้ น้องอะ
เขาบอกว่าชื่อมองยุงมองยุงบิน มองยุงบิน
โห มันเกาหลีโคเรียขนาดนี้น้องโห ขอชื่อก่อนจะไปเล่นขอเป็นชื่อเขาเรียกอะไรนะ มันขึ้นอะไรไม่รู้ผมตกใจอยู่ผมตกใจ เน็ตไม่ดีสัญญาณไม่ดีเมื่อกี้สัญญาณไม่ดีนิดนึงหายไปแล้ว
ชื่อ ซอยยิกยิก
ขอชื่อเกาหลี ขอชื่อเกาหลีพิมพ์ชื่อเกาหลีสามพยางค์มาให้แบบหน้าตาอร่อยเหล่าของพี่แบงค์นะครับนะขอสามชื่อเกาหลีเอ้ยสามสามพยางค์เกาหลี
อ่า ใครถูกใจจะพ่อแบงค์จะเปิดตูดให้ดูนะครับ
ไม่ใช่ สะเป็นชื่อเกาหลีชื่อเกาหลีเพราะว่าตอนนี้ผมแบบว่าเริ่มจะโคเรียแล้วอาจจะพรุ่งนี้ผมอาจจะต้องกินกิมจิแล้วอ่ะ
เขาบอกโคเรียดอง โคเรีย โคเรียดอง แมงกะพรุนหัวกระสุนนะ
เฮ้ยอะไรน้องโคเรียดองเลยครับ
โคเรียดอง
คิมจองอึนทอมซังจู เช่าหนีมาไม่ใช่ละ เอ่อ อะไรวะ อะไรวะพี่น้องพี่อ่านไม่ทันวะ มอบ
ลา
มอบ
มอบ
มอบอะไร
มอบ ซอซาจองงงอะไรวะ ชินคันเซ็น
ชินคันเซ็นน่ะมันรถไฟ ชินคันเซ็นน่ะมันรถไฟโห เจ๊หงไม่ใช่ครับ เมื่อไหร่เล่นลุงโอ้โหเรียกลุงน้องออกจากไลฟ์พี่ไปเลยถ้าน้องเรียกพี่ลุงพี่อายุสามสิบสาม สามสิบสองโอ้โหเรียกพี่ลุง จิมปะน่ะ จิมปะน่ะอันนี้นี่คือจิมปะน่ะอันนี้คือคืออะไรอ่ะ โคเรียดึง โคเรียดึงเอ
เขาบอกซังซังจีฮุนซังจีฮุน
อ สนจีเหนอ ก็วันนี้นะพี่แหวงก็จะมาเล่นเกมพี่เหรอ
เขาบอกว่าชื่อเต็มป่ะน่ะ
ชื่อเต็มปะน่ะเต็มปะน่ะเต็มปะน่ะคิมจองเมเฮ้ยไอโดเนทน่ะมันใช้ได้หรือเปล่าวะเฮ้ยมันเงียบว่ะ
เออ ลองลองโดมาสักห้าบาทสิบบาทลองเทสระบบดิลองดู
ไม่มีใครโดนงโดเนทมาเลยไงวะ
ใครโดนเนี่ยผมผมจะทำการฉีดสเปรย์นี้
น้อง เฮ้ยอย่าอย่าใจเย็นใจเย็น
อ๋อไม่นะ
ผมชื่ออ่ะไม่มีใครชื่อฮาเลยพี่เลิกละ
ไม่นะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ชื่อจิมิโกะเฮ้ยได้อยู่นะ
จิมิโกะโอ้โหตายกูจิมิโกะ
จิมิโกะเออเฮ้ยได้อยู่นะดี ก็ดีคนดู
อ่ะสวัสดีชาว YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีอ่ะขอทักทายชาว YouTube น้องเลดมี่น้องคนติดเกมไดโนไนท์น้องบัณฑิตน้องตั้นครับน้องวันวิทย์บัวบอกเงินน้องใบเฟิร์นน้องนักคนน้องจีซูน้องจัสมินน้องมาเวลน้องแทนน้องธนกัดนะครับน้องฟ้าน้องใบเฟิร์นน้องอาชิน้องมาเวลเล่นเกมน้องติวเตอร์น้องโอเชียนสิบสี่น้องวรินทร์น้องเลดี้เฟิร์ส
สวัสดีครับ มันแหลกๆนะไม่รู้
น้องชาไทยกับชานม
มันเน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เน็ตไม่ค่อยดีหรือเปล่าทุกคน
เน็ตไม่ดีโทษปีกับคอม
กดไลค์กดหัวใจให้ถึงห้าหมื่นหนึ่งแสนแล้วเน็ตจะดีครับทุกคน
ห้าหมื่นหนึ่งแสน อะไรคือห้าหมื่นหนึ่งแสนวะหนึ่ง
เออก็พูดไปก่อนพูดไปก่อนพูดไปก่อน
หนึ่งแสนห้าหมื่น
พูดไปก่อน อ่ะ สวัสดีทักทายชาว YouTube และ TikTok วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Stigmatized Property อ่ะ ก็คือเป็นเรื่องราวของ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว
อะไรครับ
Holy shit
อะไรคะ
Holy shit Holy shit ดูดิ
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยหัวเจ๊หง
แต่แต่มันไม่มีคนแต่คนดูไม่เห็นเว้ยเพราะว่ามันกล้องมันบัง
เออ
เล่นเลยนะครับ ได้เลยนะเกมนี้ที่ตัดสินใจไม่เล่น อันนี้มันเป็นเกมเก่าแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ
อืม สองพันสิบเก้าเลยเหรอ
ใช่นี่ สองพันสิบเก้า Chilla's Art อีกแล้วนะครับ Develop Dev ก็คือคุณยาสุกะไตล่า ไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดอ่านไม่มั่วไปหมด พร้อมหรือยัง อุ้ยขอบคุณของขวัญครับ ขอบคุณของขวัญครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
ใครมาใหม่ฝากกดติดตาม ใครดูอยู่ฝากกดหัวใจนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวขอเปิดเสียงก่อนละกันนะครับทุกคนนะ หลังจากนี้อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใคร แต่ถ้า donate มาเป็นยังไงครับ อ่านไหมครับ
อ่านอะไรครับ
อ่านแน่นอนนะครับ ถ้าเป็น donate นะครับ ยังไงก็อ่านนะครับทุกคนนะ แต่ถ้าแบบ
Stigmatized Property
อ่ะ อ่ะ เริ่มแล้วไง เริ่มความหลอนแล้วไง กดหัวใจยัง กดหัวใจกันยัง
โอ้ยเห็นดูภาพ
ไอ้น้อง พอพี่ โอ้โห
โอ้ย มีภาษาไทยด้วย
เฮ้ย ผมปรับความสว่างได้
เยี่ยมเลย
โอเค แบบนี้ดีขึ้นนะ
ครับ
หันขวาหน่อยครับ หันซ้ายหน่อยครับ หัน ทำไมครับ ผมยังไม่บอกชื่อ
อะไรของมันวะ
ใจเย็นสิบาท
โอเค ขอบคุณมากครับน้อง โอเค ไหนดูดิทุกคน
อย่างไรเป็นโดเนทก็ได้อยู่
โอเค ตอนนี้ แล้วทำไมผมเห็นเมาส์ตัวเอง โอเค ตอนนี้ผมน่าจะอยู่ทางเดินที่ไหนสักที่หนึ่งนะ แต่เสียงโคตรดัง
ครับ
あいつ、急に家に来いって、
ทำไมถึงกลับบ้านทันที
なんでかな。
แปลภาษาไทยแบบสุดยอดจริง ทำไมเขาถึงกลับบ้านทันที หมายถึงใครอะครับ เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนนี่ โอเค เราจะต้องไปตรงที่มีแสงไฟ น่าจะกลับบ้านที่เป็นอพาร์ตเมนต์นะครับนะทุกคนนะ
ครับเฮ้ยใครยืนอยู่วะน่ะ
ไหน
อ๋อ ไม่ใช่
มันไม่ใช่คนยืน มันไอ้นี่
อะไรครับ
ไอ้ถังแก๊ส ปตทหัวหมุน
ถังแก๊ส อะไรคือหัวผม
โอเค เฮ้ย มีอะไรบางอย่างที่พื้นว่ะ
สิบเยน
เงิน เอาล่ะ ได้มาสิบเยน
เอาละ โอเคค่ะ เยี่ยม
この道で合ってるのかな。
โอเคเดี๋ยว มันถูกต้องบนถนนสายนี้หรือไม่ เอ้ย นี่มันทางกลับบ้านที่ถูกหรือเปล่าอะไรเนี่ย ผมคิดว่าคงแปลประมาณนี้
เออประมาณนั้นประมาณนั้น
โอเค ผมอาจจะมืดนิดนึงนะ เดี๋ยว
ซากอะไรแมวเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยแมว
แมวเหมียวนี่หว่า
เมียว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 
นี่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยนะ
เออแบด
แมวเหมียวโดนแบบน่าจะโดนรถทับว่ะทุกคน แล้วรถที่ไหนมันทับวะ เดี๋ยวขอไปดูหน่อยดิ อุ้ยอันนี้อะไรอะสำรวจสำรวจ
สำรวจสำรวจเอ้ยมีปลา นั่นคือที่มาของกลิ่น
นั่นคือ
อ๋อ
อ๋อมันมีกลิ่นเหม็นๆด้วยนะครับทุกคนนะ
ตุตุ
それも、
คุณบอกว่าคุณอยู่ในบ้านก่อนแต่คุณทำงานนอกเวลาหรือไม่
先に家に帰っててって言われたけど、あいつバイトでもしてたっけ？
มันพูดอะไรวะทำไมกูงงจังวะ
<laughs>
ค้างจังครับพี่เน็ตไม่ดีหรอครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่เน็ตมันมันค้างค้างมันเน็ตไม่ค่อยดี
โหจริงปะเนี่ย
จริงครับ
โหไม่อยากไลฟ์เลยถ้าเน็ตไม่ดีอะ ฝนมันตกอะน้องพี่ก็ไม่รู้ทำไงวะ จริงปะเนี่ย เน็ตไม่ดีเหรอ
พี่หล่อเหมือนมาริโอเลยครับมาริโอเมายา
มาริโอเมายากระตุก
เขามีแต่มามาริโอเมาเลอร์น้อง
กระตุกจริงปะเนี่ยน้อง
กระตุกจริง
กระตุกเหรอ
น่ะเห็นไหมดู ดู
เออทำไมมันกระตุกวะ
เออ น่าจะฝนน่าจะเกี่ยวกับฝนแหละ
ฝนมันตกอะทำไงดีอะ กระตุกออกเข้าใหม่แล้วเน็ตกระตุก
ไม่มันเป็นที่เราเว้ยมันไม่ได้เป็นเพราะคนดูมันเป็นที่เรา
ใช่ใช่มันเป็นมันเป็นที่พี่เฮ้ยกระตุกจริงเหรอค้างจริง จริงครับกระตุกจริงโอ้โหจบเลย
รอรอ
จริงปะเนี่ยน้อง หายค้างยัง ไม่หายเนาะ
ไม่หาย
เฮ้ยทุกคนเน็ตเน็ตมันไม่ดีว่ะ
กระตุกแค่กระตุกเลย
เฮ้ยเอาไงดีวะกระตุกใช่ไหม กระตุกจริงครับดูไม่ได้เลยโอ้โหเสียเออว่ะ ทำไงดีอ่ะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่ลองออกลงเดี๋ยวพี่ลงไลฟ์ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวพี่ลองขึ้นใหม่นะโอเคไหมโอเคไหมทุกคนเดี๋ยวพี่ลงไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นใหม่ อะไรวะ YouTube กระตุกไหมอะ YouTube กระตุกไหม
เดี๋ยวดูให้แป๊บนึง เจอปลาไป ขอดูเรื่องขอดูดูเด่นไหม
กระตุกจนดูไม่ได้เลยครับมีแต่เสียง
โอ้โห หนักเลย กระตุกไหมครับไม่นะ ต้องอีกทีไหน YouTube ดูดูเช็คใน YouTube ทุกคนใน YouTube กระตุกไหมเมื่อกี้พี่ปิดใน TikTok ไปแล้ว ไม่ค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่กำลังเช็คอยู่ไม่จริงไม่จริงจริงค่ะเอา น้องสตังกระตุกไหมไม่ไม่ครับไม่ครับ ภาพแค่ไม่ชัดอ๋อมันเป็นที่เกมมาดิโอ้โห พี่รู้สึกผิดเลยว่ะ
ในใน YouTube ไม่ตก
เออใน YouTube ไม่กระตุกใช่ไหมชอบดูพ่อแบงค์เล่นเกมผีทุกคนแต่เกมนี้มันไม่ค่อยชัดว่ะ ทำไมวะ ทำไมเรื่องแบบนี้มันต้องเกิดขึ้นกับเราด้วย
มันปีสองพันสิบเก้าก็ต้องเข้าใจอะ
ออกแม่งเลย เซ็งว่ะ คนบ้านแดงหายไม่ไม่มันมันมันภาพมันไม่ค่อยชัดด้วยว่ะทุกคน เฮ้ยผมเหนื่อยว่ะมันต้องมาเจออะไรแบบนี้ เกมผีมีไหมเกมผีอ่ะอุ้ยอะไรเนี่ยอพาร์ตเมนต์หนึ่งสี่ศูนย์หกอุ้ยนี่เคยเล่นไปแล้วนี่หว่า อ่ะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
จับผิดไป
จับผิดอีกแล้ว
อันใหม่ไง
จับผิดเหรอ
ไม่รู้ว่าทำอันนี้
อ้าวอ้าว
เสนอเฉยๆ แล้วสรุปใน TikTok เขาไม่ไลฟ์แล้วเหรอ
ไล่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  เอาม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 า จับผิดอีกแล้ว เน็ตมันไม่ดี
明るい未来は明るい家から。日本事故物件監視協会。
ทุกคนแป๊บนึงนะ
ไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย
อะไรวะ
นี่นะครับไลฟ์แล้วนะครับเฮ้ย เราไลฟ์แล้วนะครับทุกคนครับผมเข้ามาดูนะครับ แหละ
อพาร์ตเมนต์ผีสิงกูเอาอีกแล้ว สามวัน แม่งเล่นไม่จบสักทีสามวัน
เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก เขาเรียกว่าเกมทำยอดจริง
ไปเกมอื่นไม่ได้เลยอะ
เกมทำยอด
สวัสดีครับทุกคนกระตุกอยู่ไหม
สวัสดีครับ มาแล้วครับ
いらっしゃいませこんにちはอีกแล้วอีกแล้วเนี่ย
นุ อ่า เชี่ยเปียกหมด ไม่งั้นนะ
เช็คดิเช็ค TikTok ดิ สวัสดีครับค้างเหมือนเดิมโอ้โห เฮ้ยน้อง
ค้างค้างเหมือนเดิมครับ ก็ไม่อาจจะเขียนเป็นอย่างนี้ตั้งนี้
พี่ขอโทษว่ะ พี่ขอโทษ
ถึงเรามาช่องเติม
จะทำให้มันจบจบก็ไม่ได้ ค้างค้างป่ะค้างป่ะทุกคนเช็คก่อนค้างเลยเหรอ
ค้างค้าง ค้างครับผม
โหมันเกิดอะไรขึ้นวะ
ครับใครโดนมั้งเนี่ย
ค้างไหมค้างไหม
กระตุกจนดูไม่ได้เลยครับ มีแต่เสียงค้างมากๆ แบบดูหยุดดูหยุด
ค้างนะคะค้างนะคะ ค้างไงค้างไงค้างไง
ค้างไหมคนดู
เฮ้ย ค้างไหม
ค้าง
ค้างทุกคนเฮ้ยมันเน็ตมันเล่นไม่ได้ว่ะทุกคนเป็นอะไรวะฝนมันตกว่ะ มันหายค้างยัง หายค้างยัง
มันมันคือมันจะค้างทีหนึ่งแล้วมันก็เอ่อปื๊ดแล้วก็ค้างเอาปื๊ดค้างอย่างเงี้ย
ค้างใช่ทุกคนเฮ้ยทำไมมันค้างอย่างนี้วะเดี๋ยวพี่จะลองว่าพี่จะลองเต้นตลอดเวลาดูว่ามันจะกระตุกไหม
อ่ะตึ๊ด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 บัมโบตึ๊ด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 บัมโบตึ๊ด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 
อะไรอ่ะ กินไอติม
อะไรล่ะ
ร้องเพลง
อ๋อ เอากินไอติมกัน
บาดคนชั่วร้องเพลงร้องเพลง
ปากโคสัวจ้าอา
เฮ้ยทุกคนมันกระตุกมากเลย
บาอาอาปาปิ้งเป็นยัย
ทุกคนพี่ถ้าถ้าถ้าอย่างเงี้ยพี่ต้องขอโทษทุกคนว่ะ
หรือเปล่า
ทุกคนเอ้ย
ด้วยอ่ะอาจจะยังนะเหรอครับ เสียดายเหรอ
คือขอโอกาสได้ไหมพรุ่งนี้เจอกันได้ไหม สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ใครส่งวิดีโออะไรมาวะน่ะ
เจอกันพรุ่งนี้ได้ไหม สัญญาจะมาเร็วพรุ่งนี้สัญญาจะมาเร็ว หกโมงพรุ่งนี้เจอกันได้ไหม
ได้ไหมจ๊ะ
ได้ไหมครับทุกคน
อืมอืมอืม
ทุกคนได้ไหมครับ
ไล่โทรศัพท์ อืม
พรุ่งนี้เจอกันได้ไหมครับพรุ่งนี้ค่อยไลฟ์ดีกว่า
คนดูครับผม
ไม่ได้ได้ดิน้องมันต้องได้เพราะว่าเน็ตมันไม่ดีครับนะ
ใช่
เป็นเน็ตมันไม่ดีทุกคน
I'm sorry no ไม่ไม่
เก้าโมงน้อง พี่ยังไม่ตื่นจากฝันเลยเก้าโมง
เก้าโมง
ขออนุญาตละกันนะครับทุกคนนะ
ขออนุญาตมาพรุ่งนี้นะ
โหแล้วคือแบบ คือเตรียมตรงเตรียมตัวมาอย่างดีอ่ะ
คือดูดิเซ็ตผมมันหล่อเลยอ่ะคือเก่าอันนี้คือเขาแบบอาจกะจะมาหาสาวอะไรเงี้ย
เฮ้ยเกินเกิน
<laughs> ไม่ไม่แล้วไม่แล้วโอเค
เกิน ได้ครับ หกโมงพรุ่งนี้สัญญา สัญญาได้ไหม
เกี่ยวก้อยเกี่ยวก้อย <laughs> เกี่ยวก้อยดิเกี่ยวก้อย
สัญญาได้ไหมว่าเราจะมาเจอกันพรุ่งนี้หกโมง
พี่จะรอน้องที่ช่องพ่อลูกเล่นเกมทุกวัน
ถ้าพรุ่งนี้ฝนตกอีกล่ะอ่ะเออ
<laughs>
เราก็ยังมีวันอาทิตย์
แล้วถ้าวันอาทิตย์ฝนตกอีกล่ะ
เดี๋ยวผมโทรไปสั่งเอ่อให้ฝนหยุด
โอ้โห
ได้ครับเฮ้ยเด็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อกับพวกคนเลย
เอ้ยหายังหายังหายังเช็คดิ
ยัง มีแหลกๆมีแหลกๆบางครั้งค่ะ
เฮ้ยเราโทรไปที่ทูเอ้ยอันนี้เราใช้เน็ตของอะไรวะ เราโทรไปโวยเขามะเฮ้ยพี่ทำไมเน็ตพี่อ่ะมันไม่แรงเลยฝนตกแล้วเนี่ยแล้วเน็ตมันเล่นไม่ได้ผมจะทำงานยังไง
เนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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 
คนดูเขารอดูอยู่เนี่ยสองร้อยห้าสิบคนน่ะเขารอดูผม
ใจเย็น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 
แฮ่อยากเต้นไหมคะ
โอ๊ยน้องแต่เน็ตมันกระตุกอะด
เน็ตมันกระตุกอะดิอุ้ย
ิ เน็ตมัน เน็ตมันไม่ดีอะดิน้อง
อุ้ยแย่แย่จังเลยไม่ได้ไลฟ์อ่ะ
จะตกเยอะมากๆเลยครับจนผมปวดหัวไปหมด
รู้สึก
เฮ้ยอยากจะเต้นแต่มันเน็ตมันกระตุกอ่ะเอ้ยขอบคุณโดเนทด้วยนะหนึ่งร้อยบาทหุยน้อง
เสียใจยังเลยอ่ะ
เกรงใจเลยว่ะ
เสียใจยังเลยไม่ได้ไลฟ์อ่ะ
เฮ้ยเน็ตเน็ตไม่ดีเลยอ่ะอันอันนี้เดี๋ยวพี่จะลองดูว่ามันยังกระตุกอยู่ไหม กระตุกว่ะทุกคนโหจบเลย พี่ขอโทษได้ไหม
จบเลยค่ะ เขาบอกพรุ่งนี้ฝนไม่ตก
หนูคุยกับมันแล้ว
อะไรคือคุยยังไงอะครับถามจริงครับ ถามจริงคือคุยคุยกันยังไงครับ
โห
คุยยังไงมาครับ
ไม่ได้ดิน้องเดี๋ยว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 พรุ่งนี้พี่มาเต้นให้ได้ไหมพรุ่งนี้พี่สัญญาปุ๊บพอพี่เปิดไลฟ์หกโมงหนึ่งแปดจุดศูนย์ศูนย์ปุ๊บพี่เต้นก่อนเลย
เต้นเต้นไปเหรอ จัดไปว่าไงใส่ย่อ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 
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่เต้นก่อนเลย
เขาจ้างวันนี้หรือเปล่า
พรุ่งนี้ได้ไหมมันเน็ตมันไม่ดีเดี๋ยวมันไม่ได้ภาพอยู่ดีถ้ามันเต้นไปมันเต้นฟรีไง
ก็เปิดในก็ไลฟ์ในโทรศัพท์ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ผมว่าไม่ตกชื่อเดียวกันอ๋อชื่อฝนเหมือนกันพรุ่งนี้นะขอติดไว้ก่อนนะครับนะทุกคนขอโทษด้วยโหแม่ง
ไม่ว่าไงใส่ย่อ
โทรนี่มันทำไมเน็ตมันไม่ดี
ใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็น
กูก็รู้ทำไมแล้วคนเขารอดูบ้าง เขารอมาทั้งอาทิ เจ็ดวัน เขารีบเพื่อจะมาดูผมแต่เน็ตมันไม่ดี เฮ้ย
คุยกับใครเหรอ
คุยคนเดียว
<laughs> ทำไมมันกระตุกกระตุก
พรุ่งนี้ค่อยไลฟ์โอ้โหทุกคนผมแม่ง
ชักกระตุก
รู้สึกผิดเลยว่ะ
ทำไมวะทำไมคนไทย
ต้องแจ้งสถานีโคยเสียครับแจ้งปัญหาเน็ต
ฮะ
โคโอ้ย
โอ้ย
เป็นเป็นชื่อเขตเป็นชื่อเขตอำเภอ
อ่าโอเคโอเคโอเค
หนูเห็นอย่าโอเคทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ว่ะโหพี่ขอโทษจริง ทุกคนขอโทษด้วยนะ เน็ตมันกระตุกว่ะทุกคนดูไปมันก็ มันไม่มันไม่ร้อยนี่
คือมันไม่ยิ่งยิ่งเลยนะครับ
จะกระตุกอยู่ไหมกระตุกอยู่ไหมผม
กระตุกกระตุกกระตุก
ผมพยายามดูอยู่กระตุกกระตุก
กระตุกเออใช่
ขอโทษทุกคนด้วยว่ะทุกคน ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงว่ะ
I'm sorry don't let me
นอยใช่ พี่ก็นอยว่ะทุกคน เศร้าเลยอ่ะ อุตส่าห์แบบ เตรียมตัวเตรียมใจมาแล้วอ่ะไม่ใช่เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมตัวมาเพื่อเล่นเลย
เจ็บใจเจ็บใจเหมือนจะแบบอะไรสักอย่างเนี่ย
ไอเน็ตบ้านนอกโอ้โหน้อง
โอ้ ใครพูดวะ
บร
ไอ้โบรไอ้โบร
บร ทุกคนขอโทษด้วยวันนี้เน็ตไม่ดีจริง
ทำอย่างนี้กับเรานะโบร
นะครับนะ เดี๋ยวผมจะอัดคลิปแล้วกันนะครับนะทุกคนนะ
เป็นการไถ่โทษ ว่าสิ่งที่เราได้ทำไปนั้น
ขอโทษด้วยขอโทษด้วย เจอกันวันพรุ่งนี้ หกโมง หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ โอเคไหม ขอโทษนะครับขอโทษทุกคนนะครับ เน็ตอีสานโหน้อง
คอยมันคนอีสานมันนั่นอีสาน
เน็ตมันไม่ดีจริง ถ้าเน็ตมันปกติแล้วพี่พี่จะอันนี้เลยโหเน็ตเน็ตไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
อยากเต้นแล้วเนี่ยจริงนะ
เน็ตไม่ได้เลย บ๊ายบายครับ ใครที่ donate มาเออให้เต้นหนึ่งร้อยบาทนะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ทุกคนเปิดมาปุ๊บพี่เต้นเลย นะครับขอบคุณทุกคนนะขอโทษด้วยทุกคนเน็ตมันไม่ดีพี่ก็ไม่รู้ทำไงวะ โคตรเครียดเลย โอเคเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้หกโมง
ไอ้วะ
ขอโทษขอโทษขอโทษจริงๆ ไลฟ์ disconnect เนี่ยมันขึ้นเนี่ยทุกคนเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นนะไปซื้อซันไลท์เพื่ออะไรวะ หายกระตุกแล้วเหรอกระตุกเหมือนเดิมโอเคทุกคนไปแล้วนะ
คอยชี้เสือปุ้ยนางมา
ไม่ไม่ไม่รบกวนเวลาแล้วครับไปดูไปดูไลฟ์คนอื่นก่อนนะพรุ่งนี้เราเจอกันหกโมงเย็น
เจอกันเจอกันไปดูคนอื่นบ้างนะครับที่ไม่เอา
หกโมงเย็นทุกคนชาว YouTube ชาว TikTok ด้วยขอโทษด้วยครับเน็ตไม่ดีนะ
โทษทีโทษทีคนดู
sorry sorry ครับ เจอกัน พรุ่งนี้ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับทุกคนนะบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับเจอกันวันพรุ่งนี้ทุกคนโอ้โห
sorry sorry เจอกันเจอกันเจอกัน
เศร้าเลยว่ะ เจอกันครับเจอกันขอโทษด้วย ขอโทษด้วยขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
ทุกคนครับ เน็ตไม่ดีครับขอโทษด้วยครับเนี่ยเห็นไหม
เป็นอะไรวะ ชาว YouTube เจอกันวันพรุ่งนี้นะ
คือ คือมันกระตุกอะแล้วมันไลฟ์ไม่ได้นะครับเนี่ย
บ๊ายบายครับ
ขอโทษด้วยคนดูเจอกันพรุ่งนี้หกโมง